เฮียงมาเลย เฮียงมาคือเคาะระนาดนี่
พี่น้องบ้านเฮาตุ้มโฮมล้อมรวมกันเด้อค่ะเด้อ หมู่ที่ 5 บ้านซ่ง เพื่อมีความรักสามัคคีอีกอะ วันนี้ผูกแขนเอาประธานเมือค่ะ กลุ่มกรรมการเมือนะคะ ก็เลยเก็บเอาภาพประทับใจมาให้พี่น้องชาวบ้านซ่งหมู่ที่ 5 นะคะ ได้ดูไว้ค่ะ มีผู้มาหุ้มมาห่อด้วยค่ะเด้อ อันนี้อดีตประธานฉลอง แก้วเชนก็มาร่วมด้วยนะคะ จ้ะ
ขึ้นฮอดผู้ไปได้เนาะ
ขอแสดงความยินดีด้วย ขอให้ชุมชนของเรามีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ก้าวหน้าทันหมู่ชุมชนหมู่อื่นเขานะคะ
สาธุ สาธุ มีหยังกะ
ท่านประธานคะ
เดี๋ยวทุกคนสามารถพุ่นน่ะ
หันหน้ามาหน่อยค่ะ
จนเบิดใส่เบิดคุ้มพุ่นน่ะ
ค่ะ ท่านรองคะ
ครับ
ค่ะ ท่านรองนะคะ พี่ตู่กับพี่แอดคะ หันหน้ามาหน่อยค่ะ พี่ตู่ถ่ายเป็นวิดีโอนะคะ ประทับใจมากค่ะ